โฉมหน้าของ Fortuner นะครับตัว 2.5V นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับไมล์130,000นะครับรถสวยๆเดิมๆเลยชุดแต่งคาดประตูนะครับเป็นโลโก้
พร้อม
TRD นะครับแต่คันนี้คือรถ 2.5V นะครับไม่ใช่ตัว TRD เนาะนะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับรถคันนี้เลขไมล์เพียง130,000เท่านั้นเอง นะครับมีชุดแต่งด้านล่างมาด้วยนะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับมาพร้อมปลายท่อนะครับ 2.5V นะครับคาดหลังโครเมียม ภายในสีเบจนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะเอามาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมนะครับภายในห้องโดยสารพร้อมกันเลยนะกระจก
เดี๋ยวดูสนใจ
Toyota แท้นะครับเหมือนเดิมนะครับอ๋อมีฝังดอก tweeter ด้วยนะครับไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ นะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ Navi นะครับเกียร์ออโต้ นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำนะ 2.5V นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 139,589 กิโลครับสวัสดี
สวัสดี
FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเนทเพชรยนต์นะครับวันนี้มี Fortuner เข้ามาใหม่ นะครับต่อคิวกันมาเลยเป็น MU-X ด้านหลังนะเพิ่งเข้ามาใหม่ตั้งแต่ MU-X คันนั้นทะเบียนสวยนะทะเบียน100นะครับคันด้านหน้านะตัวสีขาวตัวนี้นะครับเป็น Fortuner 2.5 ตัว V นะครับ 2.5V นะไม่ใช่ 2.5G นะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับยังไม่ได้ครึ่งชั่วโมงเลยแล้วก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำเลยรถซื้อมาแบบนี้นะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับโครงสร้างบอดี้ 100% นะครับสำหรับใครที่อยากได้เครื่องตัว 2005 VN Turbo นะครับประหยัดน้ำมันกว่าตัว 3,000 นิดนึงนะครับแต่กำลังเครื่องมันก็จะเบากว่า นะครับก็ลองติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมในเพชรยนต์นะครับต้องบอกว่าคันนี้รถครอบครัวคันนี้น่าใช้งานมาก นะครับสังเกตง่ายๆคือเดี๋ยวดูชุดกันชนด้านหน้านะแล้วก็เงาแสงด้านข้าง นะครับเดิมๆสวยๆเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายแบบสั้นๆเลยนะจะได้แบบดูโครงสร้างตัวรถจบๆทีเดียวเลยนะครับ เนาะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีหลอดข้างในนะครับแล้วก็กระจังหน้าก็เป็นโครเมียม นะครับรถเดิมๆสวยๆนะมีล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก6ก้านคู่นะครับเป็นแม็กของ Toyota Fortuner เลยนะครับคันนี้รัดด้วยยางดันลอป นะเดี๋ยวหลบรถตู้แป๊บหนึ่งนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดฟิล์มมาแล้วมีกันสาด นะครับจุดสังเกตหลักๆของคันนี้นะว่ารถปี 13.14 นะครับคันนี้นะครับราคายังไม่มานะผมเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับก็น่าจะอยู่5-6 แสน นะครับยางดันลอปนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ กับบันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับคันนี้ได้ของแต่งก็คือเป็นสติกเกอร์ TRD Sportivo พร้อมชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับแต่ด้านหน้าไม่ได้ติดสเกิร์ต นะครับแหลกหลังคามีให้นะครับแล้วก็มือเปิดโครเมียม นะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับดูได้เลยนะเนี่ย สีขาวสวยมาก นะครับไฟท้ายก็เป็นโดนัทดวงแดงนะครับสำหรับคันนี้เป็นโดนัทดวงแดง นะครับคาดหลัง Fortuner นะครับโลโก้ตัว V อยู่ครบ นะครับมีใบปัดน้ำฝนมีสปอยเลอร์ให้ครบถ้วนเลยอันนี้มันเป็นรอย มือเฉยๆนะ มันเป็นรอยมือเฉยๆนะครับรถมันยังไม่ได้ล้างเท่านั้นเองครับรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นเครื่อง 2005 VN Turbo นะครับจะเห็นได้เลยว่าด้านหลังมีชุดแต่งนะรถสวยๆ นะครับตัวเบาะนะครับ ก็เป็นสีเบจนะภายในแล้วก็มีพรมพื้นอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับรถเดี๋ยวต้องทำสปาทำความสะอาดใหม่นะครับตัวนี้รถมันเพิ่งเข้ามานะมีแอร์2ตอนนะครับด้านหลังด้วยนะครับมี2ตู้ นะครับตัวรถนะครับค่อนข้างสะอาดเลยนะอันนี้รถเพิ่งเข้ามานะโครงสร้างด้านท้ายนะครับเดิมๆนะน็อต2จุด ไม่มีขยับ นะครับ2ฝั่งนะครับแล้วก็ตัวพวกเป็นอาร์คอะไรต่างๆนะครับตัวนี้รถมัน ยังไม่ได้ล้างนะผมต้องรีบถ่ายนิดนึงเพราะว่า เขารอคิวกัน <laughs> ค่อนข้างหลายคนนะครับแล้วก็เอารถไปล้างนะครับต้องบอกว่ารถเดิมการันตีเดิมหมดนะครับดู ครับกระจก โตโยต้าแท้ นะครับ เบาะก็เป็นสีเบจนะครับเบาะเดิมๆนะตัวนี้เบาะไม่ได้บิ้วเลยนะครับเป็นหนังมาจากป้ายแดงเลย นะครับสวยๆนะครับเบาะเป็นแบบนี้เลยภายในก็เป็นสีเบจนะครับขออภัยเนาะเมื่อกี้สายเข้านะครับมันมีคาดยันนิดนึงนะแต่ตรงนี้ ฟอกให้นะครับตัวรถก็ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ 95% นะเพราะว่ามันต้องเหลือเอาไป ทำความสะอาดนะทั้งตัวตรงห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัว สีตามจุดต่างๆแล้วก็ทะเบียนอะไรเนาะ นะครับเบาะก็เป็นไฟฟ้าคนขับ นะครับเบาะเดิมๆนะก็ต้องมีเก็บเบาะด้วยนิดนึงนะเพราะว่าหนังมันค่อนข้างแตก นะครับแล้วก็ตัวซอกประตูนะเดิมๆสวยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะเราทำให้หมดนะครับพวกตรงไหนที่มีร่องมีรอยนะครับหรือตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ารถมันเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่เลยนะครับ ผมก็ไปขับมาถ่ายรูปให้เลยถ่ายวิดีโอให้เลยนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้า นะครับมัลติฟังก์ชันซ้ายขวานะข้างบนก็เป็นลายไม้นะครับเป็นหนัง3ก้าน นะครับแล้วก็ตัว เลขไมล์นะครับก็อยู่ที่ 130,000 นะครับ 139,589 กิโลนะครับ ก็อุปกรณ์ใช้ได้ทุกจุดเนาะจอก็เป็น Toyota แท้นะครับแล้วตรงข้างบนก็เป็นลายไม้ นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับตัวนี้ นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ4 speed นะครับแต่ว่าคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นสีดำ นะครับสำหรับบางรุ่นนะครับมันก็จะเป็นสีเบจเนาะนะครับแต่ตรงนี้เป็นสีดำนะเหมือนคอนโซลด้านบนด้านหน้าตัวนี้ นะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพก็ถือว่า 95% นะมันก็ต้องมีเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าถูกใจใครนะครับตอนนี้ก็สามารถจองรถจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับเพราะว่ารถเราต้องเก็บงานให้หมดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้เห็นถึงโครงสร้างตัวรถนะครับว่ารถตอนซื้อเข้ามานะครับ ไม่มีบุบไม่มีชนนะครับรถมาแบบนี้นะครับ เรื่องเบาะบิวเป็นธรรมดาเพราะว่ารถ ปี 13 นะครับ มันก็มีการใช้งานมาประมาณหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าราคาประหยัดแน่นอนผมบอกเลยคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ Toyota Fortuner 2.5V นะครับ เครื่องยนต์ 2005 VN Turbo นะครับ เดี๋ยวแผ่นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับกันความร้อนเนาะ ก็ต้องเบิกศูนย์มาใส่ให้อีกทีนึง นะครับ รถมันยังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับฝาโปร่งเดิมนะครับ มีสติกเกอร์ แล้วก็ บล็อกของตัว Toyota นะครับนะฝาโปร่งไม่เคยถอดนะ รถปี 13.14 นะครับ 2.5V นะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็ปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับ เครื่องยนต์ VN Turbo นะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวพวก 1KD 2KD เนี่ย ค่อนข้างดีนะ มันให้ แรง ม้าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อัตรารอบนะครับ มันมาตั้งแต่รอบต่ำเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ ที่เป็นตัว VN Turbo นั่นเองนะครับ ถ้าใครเคยใช้ก็จะทราบดีนะครับ มันก็จะไม่รอรอบนะ กดมันก็มาเลยนะ เสียงเทอร์โบมันก็จะออก มันก็ให้อารมณ์ในการขับขี่ไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ แก้มเดิมคานเดิมนะครับ ดูได้เลย นะครับ หน้าเนอร์เดิมๆหมดเลยนะครับ เห็นชัดเจนทุกจุด นะครับหากใครสนใจนะครับ อยากได้ตัว Toyota Fortuner 2.5V คันนี้ นะครับ ก็ติดต่อผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ แบตก็เป็นแบตแห้งนะครับของ Panasonic นะครับ สวยๆนะนี่แก้มเกิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับ แล้วก็ แผ่นเพจเดิมนะครับ สติกเกอร์มอกเดิม นะครับ รถผมก็ถ่ายไปอายไปนะ เพราะว่ารถมันไม่ได้ล้างนะครับ ก็อยากให้เห็นความเรียวความสดนะครับ ตอนรถเข้ามานะครับ คันนี้เดี๋ยวได้ราคานะครับ ผมพิมพ์ไว้ในหัวคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ถ่ายราคามันยังไม่มานะครับ อันนี้ก็เป็นบริษัทเพชรยนต์นะ อันนี้เป็นสาขาใหญ่นะครับ มันมีโกดังข้างในอีกที่หนึ่งแล้วก็อีก3สาขาที่อยู่ด้านนอก นะครับ วันนี้ก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะ Toyota Fortuner 2.5V นะครับ VN Turbo ปี 13.14 เลขไมล์ 130,000 ครับ เดี๋ยวได้ราคามาแจ้งอีกที ขอบคุณครับ